สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูตีอีกครั้งในวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้ครูตีจะมาสอนเรื่องการใช้ Google Map นะคะ
แอปพลิเคชัน Google Map เป็นบริการค้นหาข้อมูลบนแผนที่ บนตำแหน่งดาวเทียม โดยการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ใช้ในการค้นหาตำแหน่งสถานที่ ค้นหาเส้นทาง และสามารถแชร์ลิงก์ตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ต่างๆได้ เมื่อเรากดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Map เราสามารถค้นหาสถานที่ที่เราต้องการเดินทาง หรืออยากทราบระยะทางนะคะ ในที่นี้ครูก็ได้ยกตัวอย่างในการหาระยะทางไปสวนไม้ดอกสุขีรินค่ะ นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เมื่อเรากดค้นหานะคะ ก็จะมีรายละเอียดของสวนไม้ดอกสุขีรินบอกตั้งแต่การเดินทางกับรถยนต์ว่าใช้เวลากี่นาที แล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์กี่นาที แล้วก็การเดินหรือวิ่งกี่นาทีนะคะ เราจะอยู่ในด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ทีนี้ตำแหน่งของคุณในที่นี้หมายถึงว่าตำแหน่งของเรา ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นตำแหน่ง สมมุติว่าเราจะวัดจากโรงเรียนของเรา เราก็สามารถพิมพ์ชื่อโรงเรียนของเราได้เลยนะคะ ก็คือโรงเรียนนิคมพัฒนา 6 เดินทางไปที่สวนไม้ดอกใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ในที่นี้รถยนต์ใช้เวลา 35 นาที 23 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์กี่นาที นักเรียนสังเกตจากข้อมูลถัดไปได้เลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ข้างๆ ด้านขวาก็เป็นแผนที่นั่นเอง ก็จะมีรายละเอียดบอกเลยนะว่า ในระยะเวลาจากที่เราเดินทางไปสุขีรินมันก็จะมีสถานที่ต่างๆบอกให้เราด้วย อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ครูจะยกตัวอย่างการเดินทางจากโรงเรียนนิคมพัฒนา 6 ไปยังธนาคารออมสินสาขาสุขีรินนะคะ ซึ่งเมื่อเรากดค้นหาแล้วจะใช้ระยะเวลาการเดินทางกับรถยนต์ 10 นาที มอเตอร์ไซค์ 9 นาทีนะคะ เราจะสังเกตที่ข้อมูลฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ และวันนี้ครูก็มีใบงานให้ทำนะคะ โดยนักเรียนสามารถทำใบงานจากลิงก์ที่ครูส่งในไลน์กลุ่มนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็แจ้งชิ้นงานให้เรียบร้อยค่ะ